อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของธนาคารไทยพาณิชย์กันก่อนเลยค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทย ทำการก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นกิจการธนาคารพาณิชย์ เป็นการทดลองในนามบุ๊คคลับ ต่อมากิจการทำการทดลองประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จึงได้ตั้งเป็นธนาคารในนามบริษัทแบงก์สยาม กัมมาจลทุนจำกัด เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มีการประกอบธุรกิจอย่างเป็นทางการ จนกลายเป็นธนาคารต้นแบบธนาคารไทย โดยริเริ่มนำระบบและแนวคิดของการให้บริการรับฝากเงินออมทรัพย์ และบริการบัญชีกระแสรายวัน ถอนเงิน แก่ประชาชน
เคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน ได้งั้นคงดี
ธนาคารไทยพาณิชย์มีบริการทางด้านการเงินอย่างครบวงจร ให้แก่ลูกค้าทุกประเภท ทั้งที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ วิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม และลูกค้ารายย่อย ได้แก่ การรับฝากเงิน การโอนเงิน การให้กู้ประเภทต่างๆ การรับซื้อรถ การรับรองอาลวัน ค้ำประกัน บริการด้านปริวรรตเงินตรา บริการด้านการค้าต่างประเทศ บริการแคชแมเนจเมนต์ บริการด้านธุรกิจหลักทรัพย์ เป็นต้น นอกจากการให้บริการผ่านทางเคาน์เตอร์ของธนาคารแต่ละสาขาแล้ว ธนาคารไทยพาณิชย์ยังมีการนำระบบสารสนเทศมาพัฒนาให้การทำธุรกรรมทางการเงิน ให้เป็นเรื่องสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยสองบริการธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ค่ะ สำหรับบริการแรกนะคะ บริการธนาคารผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือ เอส ซี บี EasyNet ทำได้สะดวกสบายด้วยบริการดังนี้ เช็คยอดเงินคงเหลือในบัญชีธนาคาร โอนเงินระหว่างบัญชีของตนเอง บัญชีบุคคลอื่น ทั้งบัญชีไทยพาณิชย์ บัญชีธนาคารต่างๆ หรือโอนเงินต่างประเทศ ชำระค่าสินค้าและบริการ ทั้งเติมเงินโทรศัพท์มือถือ บัตรเครดิต ค่างวดเงินกู้ เช่าซื้อ และค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ด้วยบริการ เอส ซี บี Bill Payment ซื้อขายกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ได้ทันที ด้วยบริการ Easy Fund ใบแจ้งยอดออนไลน์ จะเป็นการงดรับใบแจ้งยอดบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ หรือบัตร Speedy Cash ทางไปรษณีย์ โดยจะขอรับผ่านทางบริการ เอส ซี บี EasyNet แทนค่ะ บริการธนาคารทางโทรศัพท์มือถือจากธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ โมบายแบงกิ้ง ที่คุณสามารถทำธุรกรรมได้สะดวกและง่ายดายผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเปลี่ยนซิม ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ นอกจากนี้นะคะ ทางธนาคารยังมีบริการแจ้งเตือนผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ให้คุณอบอุ่นใจกับทุกความเคลื่อนไหวในบัญชีของคุณ ธนาคารไทยพาณิชย์มีการพัฒนาระบบสารสนเทศ มาเสริมสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้สมกับคำที่ว่า ไปด้วยกัน ไปได้ไกล กับไทยพาณิชย์ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักย่อๆว่า เค ที บี ค่ะ ประวัติความเป็นมาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เปิดดำเนินกิจการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จากการควบรวมของสองธนาคาร ได้แก่ ธนาคารเกษตรจำกัด และธนาคารมณฑลจำกัดค่ะ ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารที่แสนสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของประเทศ ธนาคารก็พร้อมที่จะให้บริการคุณในทุกระดับ ด้วยเครือข่ายกว่า แปดร้อย สาขา เรามารู้จักกับบริการของธนาคารกรุงไทยกันเลยค่ะ หนึ่ง ธนาคารออนไลน์ หรือ เค ที บี ออนไลน์ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการใช้ชีวิตให้สะดวกและคล่องตัวยิ่งขึ้น กับบริการธนาคารส่วนตัวบนอินเทอร์เน็ต ที่ให้คุณทำธุรกรรมทางการเงินส่วนตัวได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างเต็มรูปแบบ สอง ธนาคารออนไลน์ แอทโมบาย เป็นบริการที่ให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ได้สะดวก รวดเร็ว ทุกที่ ทุกเวลา ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ โดยไม่มีข้อจำกัดด้านเครือข่าย ไม่ต้องเปลี่ยนซิม ก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ สาม เค ที บี Pocket Banking เป็นอีกบริการแสนสะดวกจากธนาคารกรุงไทย ที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าเครือข่ายใด เป็นเสมือนธนาคารส่วนตัวที่พกพาไปได้ทุกที่ เปิดทำการได้ตามใจ ไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นบริการสรุปยอดบัญชี เรียกดูยอดเงินคงเหลือ การโอนเงินของตนเองกับบุคคลอื่น สี่ บริการกรุงไทยเทเลแบงก์ เป็นบริการที่ให้ลูกค้าสามารถทำรายการสอบถามข้อมูล ด้านบัญชี และข้อมูลด้านธุรกิจต่างๆ ด้วยตนเอง ผ่านโทรศัพท์ ชนิดกดปุ่ม โดยใช้หมายเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทั่วประเทศค่ะ ห้า เค ที บี Corporate Online เป็นบริการที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการกลุ่มนิติบุคคล หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มลูกค้าบุคคลธรรมดารายใหญ่ ที่ได้รับการอนุมัติจากธนาคาร เพื่อให้สามารถบริหารจัดการทางด้านการเงินด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารค่ะ หก บริการ Biz Payment เป็นบริการทางการเงินที่แสนสะดวกที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจของลูกค้า ซึ่งรวบรวมทุกความต้องการในด้านธุรกรรมทางการเงิน โดยสามารถโอนเงินเข้าหรือหักบัญชีไปยังบัญชีธนาคารต่างๆได้ด้วยตนเองค่ะ ระบบสารสนเทศ ที่ธนาคารกรุงไทยนำมาพัฒนาระบบปฏิบัติการ คือ Core Banking System เป็นโครงการปรับปรุงจัดทำระบบงานหลักของธนาคาร โดยรวบรวมระบบงานสำคัญต่างๆ ที่กระจัดกระจายเข้าไว้ด้วยกัน เช่น งานฝากถอน งานสินเชื่อ การลงบัญชี เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อสนับสนุนกลยุทธ์ของธนาคารไปสู่การเป็น Convenience Bank และ Processing Bank ธนาคารกรุงไทยมีการพัฒนาระบบงานทั้งด้านการให้บริการ และด้านการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อบริการที่เป็นเลิศ ซึ่งพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าเคียงข้างคุณอย่างมั่นคง ด้วยบริการที่หลากหลาย ตอบสนองทุกความต้องการและทุกรูปแบบการใช้ชีวิตค่ะ